นะฮะควานก็เดินทางขับรถมาจากเชียงใหม่มารับเลยนะ มาถึงตี 2นะ เดินทางมา9 โมงเมื่อวาน แล้วก็การเดินทางก็ขับไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็จอดพักเนาะเพื่อความปลอดภัยของช้างแล้วก็ของควานแล้วก็คนขับรถนะครับ นะเมื่อกี้ก็มีแม่ๆให้กำลังใจนะมอบเงิน ให้กับ ทีมขับรถนะไว้ซื้อกินระหว่างทางในการดูแลช้างแล้วก็ ในรถก็จะมี หญ้ามีผลไม้รากไม้ต่างๆที่เตรียมไว้นะครับให้กับทางควาน เอาไว้ ให้บุญเย็นได้กินกันระหว่างทาง ประมาณนั้นครับทุกคน ก็เป็นวินาที ที่เราพาทุกคนมาส่งบุญเย็นกันนะครับ
บ่ได้เอาแล้วตัวนี้แต่ว่าเอาไว้หันแล้วเดี๋ยวจะ พิจารณากันทีหลังตัวนี้คือเอาสร้างไปแล้ว
นี่ครับก็ คุณ หนูนากำลังเกลี่ยหญ้าให้กับช้างนะครับ
เย็นไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวเดินทางนะคะอยู่ที่สบายนะ
นะฮะก็จะได้ยินเสียงของคุณหนูนาบอกนะบุญเย็นไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ไปอยู่ที่สบายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับก็จะได้ยินเสียงคุณหนูนากำชับบุญเย็นไว้ตลอดนะครับว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว นะครับแล้วก็เหมือนกับบุญเย็นเขารับรู้แล้วว่าเขาจะได้ไปอยู่ที่ใหม่นะครับแล้วก็เจอคนดีๆนะที่นู่นนะที่นี่ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
เอานี่ดิ อันนี้มาดึงมานี่ มีเชือกอยู่ไหมโซ่ เอาหางนี่เอาหางนี่ไปพาดเลยไปเลย
นี่ฮะกำลังรัดโซ่นะฮะ แล้วก็มีหญ้านะ
ลงลาไปยังจะนั่น
มีอาหารเนาะ เป็นวินาทีแห่งน้ำตาไหลเลยครับทุกคนครับเราก็มาร่วมส่งบุญเย็นกันเนาะ เดินทางปลอดภัยนะบุญเย็น
คุณเย็นนะครับ สวัสดีจ้าคุณกระท่อมชุมพร KS นะจ๊ะ ความเย็น
ดีนะลูกนะ ลูก
ก็ไปให้ ให้นะ อะไรเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวส่งให้ควานเดี๋ยวควานจะส่งให้ควานเขาส่งให้ เสร็จแล้วใช่ไหม
ภาพและเสียงชัดเจนดีนะครับ สัญญาณดีไหมครับ ตอนนี้ฮะ สัญญาณพอได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะ
ชัดค่ะ โอเค แจ้งการรับชมมาได้นะครับ สัญญาณชัดเสียงชัดเนาะ
เราไปทำงานเราไปเลย ไป
โค้งมาลัยคล้องคอ
ชีวิตไปแล้วนะครับทางบุญเย็นเดินทางปลอดภัย
ไป สู่
ชีวิตใหม่นะ
ไม่ต้องตกใจลูก
รับรู้แล้วรับรู้แล้วจ้า
เย็นไม่ต้องตกใจนะลูกนะ ไม่ตกใจนะลูก
อะไร
ไม่ตกใจนะ
ก็ถอยให้ถอยเข้าตัวนี้
แล้วก็ตัวนั้นมา
จะได้ จะได้เอา
เอาใบย้าย
ไปย้ายกับไอ้ตัวนี้
ก็เดี๋ยวให้น้องมาเลยนะถ้าเกิดว่า
ภาพเสียงชัดดีอ่ะขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราคอยอยู่นี่แหละ
วางช้างลงแล้วครับ